สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้พามาชมบ้านสวยๆ พร้อมที่ดิน
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดไหนเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่สุพรรณบุรี อยู่ที่ตำบลสนามคีอำเภอเมืองสุพรรณ
อ่า
จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีกันอีกหนึ่งรอบ
ใช่แล้วนี่เลย ข้อดีของแปลงนี้บอกก่อน ติดถน
ติด
นลาดยางนี้เลย แล้วถนนเส้นนี้เนี่ย
ไปไหน
ตรงไปนิดนึงประมาณ 400 เมตร จะไปเจอ 4 เลนแล้ว
ความเจริญมาเยือน
เส้น 322 ตรงนั้นเนี่ยมีร้านสะดวกซื้อนะ แล้วก็มีเซเว่นเนี่ยห่างไปประมาณกิโลหนึ่งเอง
อ่า
แล้วก็จุดนี้นะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณเลยนะ ในตัวเมืองเนี่ยประมาณ
ไกลไหม
20 โล
ไม่ไกล
ไม่ไกลอยู่ห่างจากดอนเมืองเนี่ยประมาณ 110 กิโลเมตรเท่านั้นเองเนาะ
อ่า
แปลงนี้นะ นอกจากจะติดถนนลาดยางแล้วนะ ด้านข้างก็ติดถนนด้วย
เป็นถนน
เป็นถนนทางเข้าหมู่บ้าน ถ้าเกิดเห็นอย่างเงี้ยเหมือนจะแบบไม่มีบ้านคนหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่
ข้างหลังเต็มเลย
มีเพื่อนบ้านรายล้อม
มีเพื่อนบ้านเต็มเลย แต่แจ้งคุณผู้ชมก่อนนะคะ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์นะ นส3กนะคะ หรือว่าครุฑเขียวเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราบอกราคากันก่อนที่จะเข้าไปนะ บอกขนาดก่อนเลยอะขนาด
อ่ะเท่าไหร่
3 ไร่กับอีก 6 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 3,900,000 บาท นส3ก
ฮะ
ครุฑเขียวแต่สามารถเปลี่ยนได้ทีนี้เราบอกเหตุผลก่อนเจ้าของอ่ะดั้งเดิมเขาเนี่ยเขาเป็นคนมีอายุเขาเป็นผู้สูงอายุเขาไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าคุณผู้ชมที่ซื้อไปแล้วอยากจะเปลี่ยนทางเราสอบถามกับที่ดินแหละ
เปลี่ยนได้ ไม่ได้ซีเรียส
เปลี่ยนได้เลยอันนี้เราไปเช็คมาแล้วแต่ถ้าใครไม่มั่นใจเดี๋ยวเราพากันไปเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะเชิญเข้ามาด้านในนะคะ
100% อ่ะ อ่ะ แหมเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ
เอ้ย ก็พามาชมแล้วก็ต้องเนียนๆไปไง
อ่ะ เหมือน ตีท้ายบ้านรายการตีท้ายบ้าน
ตีท้ายบ้านอ๋อใช่เนียนๆนะเหมือนนะ
อ่ะไม่ใช่ตีท้ายครัวนะตีท้ายบ้าน
นี่มาทางด้านนี้เลยก็จะเห็นเป็นตัวบ้านนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเนาะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ200ตารางเมตร
ชั้นเดียว
เนาะ
หลังคาสีฟ้าออกแบบสวยงาม
อันเนี้ย ค่ะอันนี้มี1ห้องนอน 1ห้องน้ำแต่ข้างในอ่ะจะเป็นห้องโถงกว้างๆตอนนี้
นอน ห้องโถง ต่อเติมกั้นห้องได้อีก
ใช่สามารถกั้นได้หลายห้องเลยคือตอนนี้เจ้าของเขาอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะไม่เข้าไป
ไม่อยากรบกวนวันนี้
ไม่อยากรบกวนเนาะอันนี้แจ้งให้คุณผู้ชมก่อนทราบก่อนมันมี1ห้องนอน1ห้องน้ำแต่ด้านในแอบเห็นแล้วนะกว้างมากโอ้โหสามารถกั้นได้อีกประมาณ2ห้อง 2-3 ห้องได้เลยนะคะ
อันนี้ที่เห็นเป็นเสาๆนี่คือเจ้าของเขากางเต็นท์
นี่ เขาก็กางเต็นท์ไว้นั่นแหละ
อ่า
ที่นี่มีกล้องวงจรปิดเยอะมากเลยนะด้านหน้าเมื่อกี้
อ่า ระบบ safety ดี
แล้วที่สำคัญเขาล้อมรั้วหมดแล้วอุ้ยเมื่อกี้ลืม present ประตูอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา tie-in เข้ามา
เพราะว่ามีประตูทางเข้าอย่างดีแล้วก็ล้อมรั้วไว้หมดแล้ว นะ
โอ้โหด้านหลังนี่คือเจ้าของเขาปลูกอะไรไว้เยอะมาก
นี่มันไม่ใช่แค่บ้านไงมันมีสวนในบ้านด้วยไปดูสวน
เหมือน ได้บ้านพร้อมสวน
ใช่มันคือไม่ต้องไปไกลเลยอยู่ในรั้วเดียวกันเลยเนาะ
ตลาดไม่ต้องไป
ส่วนใหญ่เขาจะปลูกอะไรเห็นไหม
แมงโก้
มะม่วงนั่นมาฝรั่งอะไรตอนนี้ไม่มีพันธุ์อะไรมั่งล่ะเมื่อกี้เห็นไปเดินดูมา
แหม เอาอะไรนะลืมแล้วเนี่ย
มีน้ำดอกไม้มีเขียวเสวยมีอกล่อง
อ่า มีหลากหลายสายพันธุ์
ใช่แล้วก็นอกจากมะม่วงนะคะก็มีกล้วยเนาะ
พืชผักสวนครัว
มีกระท้อน
อ่า
มีกล้วยมีต้นกระท้อนแล้วก็มีอะไรอีกอะ มะนาว
มะนาว
นี่คือแล้วเขาอะดูแลอย่างดีเห็นไหมสะอาดตามากเลยเนี่ย
เพราะเขามีคนดูแลตลอด
หญ้าเยอะไม่ได้รกนะเขามีคนดูแลอยู่ก็เจ้าของเขาอยู่ไงแต่ว่าเขาเจ้าของเขาอายุเยอะแล้วเนาะก็มีลูกหลานนี่แหละคอยมาดูแล
เป็นเรื่องเป็นราว อ่า มีคนดูแลให้ มีกล้วยมีมะนาวพืชผักสวนครัวรายล้อม
ใช่ ก็คือเนี่ยเดินเข้ามาโอ้โห ไม่ต้องไปตลาดจริงๆนะเนี่ยมะละกอโอ้โหอย่างลูกอย่างดก
อ่า อ๋อ
นี่คุณผู้ชมดูแนวรั้วก็คือรั้วเนี่ยทำไว้อย่างดีนะคะ
มีต้น อันนี้ต้นก้ามปูใช่ไหม ใช่ไหมไอ้ต้นก้ามปู
ใช่ไหม
ต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น
ใช่ใช่โหต้องถอดแว่นดูเลยนะตาไม่ดีเนี่ย
นะฮะ สายตาไม่ดีมีต้นพงต้นไผ่
นี่ไง
รั้วรอบขอบชิดอย่างดีนะ
ที่แจ้งไว้ว่าเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าอาจจะไม่ค่อยเห็นบ้านคนใช่ปะพอมาดูข้างหลังสิ
นี่
มีเพื่อนบ้านเต็มเลย
ไม่ได้เปล่าเปลี่ยวนะ
ไม่วังเวงไม่เปล่าเปลี่ยวอยู่ในชุมชนนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยร่มรื่น
มีความสงบด้วย
สงบมากเลยทั้งที่รายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านแต่ค่อนข้างที่จะ
นี่มะละกอฮอลแลนด์
สงบเนาะ
อันนี้มะละกอฮอลแลนด์เนื้อหวาน
ใช่ดู มะนาวกล้วยมะละกอตะไคร้
มะนาว พื้นที่ใช้สอยยังมีให้ ทำกิจกรรมได้อีกเยอะเลยนะจะปลูกอะไรก็คือปลูกเพิ่มได้เลย
ใช่ค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ว่างๆอยู่แต่โอ้โหคุณผู้ชมถ้าได้ไปเนี่ยดูแลต่อเนี่ยไม่ต้องปลูกเพิ่มแล้วก็ดูแลต่อไปเลย
นี่เห็นท่อฟ้าไหมเขามีระบบน้ำไว้รดต้นไม้อย่างดีด้วย
ค่ะ
ไม่ต้องเสียแรงรดเอง
นี่เห็นโอ้โหต้นกล้วยก็ต้นใหญ่นะเมื่อกี้เห็นหัวปีด้วยอยู่ตรงไหน
นี่
เลยมาแล้ว
ก็คืออยากกินอะไรก็คือ กินได้หมดเลย
ก็คือก็เดินเข้ามาแหละก็เดินเข้ามาก็เจอ
เหมือนมาตลาดสดๆอ่ะเพราะว่า มี
พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ รั้วเนี่ยรั้วรอบขอบชิดรั้วแข็งแรงรั้วแบบดีอะทำไว้ดีอะเนาะ
นี่ระบบท่อ PVC ไว้ประปาในพื้นที่สวนของเรา
มีต้นขนุนด้วยนะเห็นลูกขนุนอยู่ตรงนู้นไหม
เหมือนจะไม่ใช่รายการที่ดินนะเนี่ย
โอ้
รายการพาชมสวน
มาชมสวนก็บ้านเขามีสวนแล้วจะไปชมอะไรก็ให้คุณผู้ชมมาเห็นไงว่าซื้อบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมแถมสวนไปเลย
จะเรียกว่าบ้านสวนก็ได้นะ
ก็มันคือบ้านสวนนั่นแหละ
ใช่
เนาะบ้านสวนที่มันอยู่ในชุมชนมันไม่ได้แบบ อยู่กลางไร่แบบกลางไร่กลางนาโดยที่ไม่มีเพื่อนบ้านไม่ใช่นะคะอันนี้ก็คือเนี่ยอยู่ในชุมชนเลย
ในบริเวณตัวบ้านด้านหน้าก็จะมีการโรยหินคุกหินเกล็ดไว้
ขนุนดังดก ใช่ อ่ะ อันนี้เราพามาให้ชมบรรยากาศรอบๆ
นี่ก็จะมีโรงเรือนเก็บอุปกรณ์เกษตรของเรา
พื้นที่3ไร่นี่ถ้าเกิดเรายืนอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ เราคิดว่ามันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะแต่พอเข้ามาเนี่ยคือ
กว้าง
มันกว้างแล้วมันร่มรื่นแล้วมันปลูกอะไรไว้เยอะแยะเนี่ยก็คือใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ
มะม่วงนี่อายุประมาณเท่าไหร่นะ
น่าจะประมาณ8
ถึง 10 ปีได้เพราะว่า
ถึง 10 ปี โดยประมาณเนาะ
ประมาณหลากหลายสายพันธุ์
ใช่ เมื่อกี้ด้านหน้าเข้ามาเห็น ต้นอะไรนะเมื่อกี้อะ
ต้นสัตบรรณไหมครับที่ว่าเรียกหรือว่าต้นตีนเป็ดเรียกง่ายๆตีนเป็ด
ต้นตีนเป็ด ใช่อยู่ด้านหน้า
ชื่อทางการไม่ค่อยถนัดเรียกว่าตีนเป็ด
บางคนอาจจะบอกว่ากลิ่นฉุนแต่บางคนก็บอกว่าหอม
ชอบ หอมแล้วแต่
แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะแต่โดยส่วนตัว
ใช่
ก็โอเค
ก็โอเค
ได้กลิ่นแล้วไม่เป็นไรโอเค
ถ้าท่านใดชอบก็คือก็เอาไว้ได้
ใช่
นี่ มีความร่มรื่นสงบนะ แล้วถ้าลูกค้าจะเข้ามาชมเนี่ยเราจะลูกค้า
นี่ต้องกระซิบบอกก่อน ถ้าคุณผู้ชมจะเข้ามาต้องแจ้งล่วงหน้าเลย
อ่า
เพราะว่าจะต้องมีคนมาเปิดประตูและที่สำคัญ ที่นี่หมาดุมาก
คนเฝ้าดุ
หมาดุมาก
เออ
คือก่อนเราจะมาเขาต้องเก็บเข้ากรงแล้วนะ
ต้องมีการเคลียร์พื้นที่ก่อน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชม
นัดกันมานัดมาก่อน
ใช่อยากจะเข้ามาชมมาอยากจะให้นัดมาล่วงหน้านิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกทีหนึ่งขนาดนะคะ
นี่
แปลงนี้ขนาด 3 ไร่ 6 ตารางวานะคะ
อ่า
อยู่ที่ตำบลสนามคีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี
อ่า
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะเข้ามาชมนะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0805635394 นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,900,000 บาท เอกสารสิทธิ์นส.3ก หรือว่าคุดเขียว
อ่า
นะ อันนี้แจ้งคุณผู้ชมไปเลยเนาะ ถ้าเกิดอยากจะทราบอะไรเนี่ยโทรมาได้เลย ถ้าสนใจนะคะ แปลงนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ได้ทั้งบ้านได้ทั้งสวน
ไม่ต้องเสียเวลาสร้างบ้าน
ใช่แถมติดถนนลาดยางห่างจาก4เลนแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองอยู่ในชุมชนเนาะคุ้มมากๆเลยนะคะ แปลงนี้โอเคฟิล์มฝากไว้ด้วยนะคะกับบ้านสวนแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้ให้ไวดูก่อนใครกด subscribe ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจร คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดที่ดินที่ถูกใจนะคะ